สวัสดีครับ FC ของอีชอยหลอยเที่ยวนะครับ วันนี้แอดมินพาท่านมาหลอยเที่ยวที่ไร่กระเทียม นะครับ อยู่ที่เมืองเทรซี่นะครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานะครับ ปีนี้นะครับมาเก็บกระเทียมที่เทรซี่นะครับ ปีที่แล้วไปเก็บอยู่ที่เมืองกัสติน นะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่า ให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ การปลูกกระเทียมที่นี่นะครับ 1 ปีนะครับ ปลูกได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะปลูกช่วงก่อนหน้าหลังหน้าหนาวนะครับ หลังหน้าหนาวไปแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วก็มาหน้าซัมเมอร์อย่างนี้แหละครับพอปลูกเสร็จแล้วก็จะไถเก็บนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก3 เดือนนะครับ แล้วเวลาปลูกที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ปลูกซ้ำกัน 2 ครั้ง นะครับ สมมุติว่าปีนี้ปลูกกระเทียมแล้ว ปีต่อไปก็ต้องเอาพืชอย่างอื่นมาปลูกนะครับ เขาจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับเขาจะหมุนเวียนไปนะครับ ปีนี้ปลูกกระเทียมนะครับ ปีต่อไปปลูกแตงโม ปีต่อไปปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือวันนี้พามาหลอยเที่ยวที่ <laughs> ไร่กระเทียมนะครับ การเก็บกระเทียมที่นี่นะครับ ต้องรู้จักวิธีเทคนิคและวิธีการเก็บ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาไถไป 2 ครั้งแล้วนะครับ แต่ถ้าไถครั้งแรกปุ๊บน่ะไอช่วงที่ขี้ไถมันมากบขึ้นมาน่ะเราพลิกขี้ไถออกมาปุ๊บเราก็เก็บได้เลยนะครับ แต่เพราะพอครั้งที่2นี้ปุ๊บเนี่ยเขาไถกลบไปอีกแล้วครั้งนึงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยต้องใช้เทคนิคอย่างอื่น นั่นก็คือเราต้องใช้พลั่วอย่างนี้นะครับ ใช้พลั่วอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเขี่ยหาดินเขี่ยก้อนขี้ไถที่มันมาถมแล้วน่ะนะครับ เปิดดูว่า ร่องกระเทียมที่เขาปลูกน่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าบางร่องเนี่ย รถไถมันก็ไถตรงไปมันก็พรวนขึ้นมาหมดเราก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเสี่ยงดวงเอา เราจะต้องใช้เนี่ย มาคุยหาว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะแพลนกล้องให้ดูนะครับ วิธีการหาเราก็ต้อง ค่อยๆไอ้คุยที่มันเขี่ยที่ ไถขี้ไถมันเขี่ย มันถมอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นนิดๆอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมีร่องกระเทียมแล้ว นะครับ ส่วนอันนี้กลีบที่มันใหญ่ๆเนี่ยที่มัน แตกออกมาจากกลีบเดิมเนี่ยเราต้องค่อยๆเขี่ยอย่างเงี้ยครับ พอถ้าเราเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็แทงขึ้นมานะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขา กอกระเทียมมันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูกอนี้นะครับ เราก็จิ้มมันไป นี่มันก็จะขึ้นมาก็จะเป็นหัวอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ เราต้องหาอะไรแทงมันให้เจอเนี่ยเห็นไหมนี่มันจะอยู่อย่างนี้เนี่ยฮะ จะหมกอยู่กับดิน เราต้องเคลียร์เอาถ้าเราไม่เดินหานะครับนี่ ถ้าเราไม่เดินหาเนี่ยเราจะได้เป็นหัวอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้แต่งตัวสบายๆนะครับ <laughs> อึ๊บเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้มาเป็นหัวอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ขนาดนี้ ครับอันนี้ก็ นะครับเป็นการเก็บกระเทียมของ คนไทยในอเมริกานะครับมาหาเก็บกระเทียมนะครับเราไม่ได้ทำฟาร์มกระเทียม แต่เราก็จะมีกระเทียมกินตลอดปีนะครับนี่มาดูเห็นไหมครับถังที่เก็บได้แล้ว นี่ครับอันนี้วันนี้เก็บได้ นะครับอันนี้จะเป็นถังที่2แล้วนะครับ โอเคนะครับหวังว่านะครับเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับแอดมิน อีชอยหลอยเที่ยวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับดูซิว่า อีชอยจะพาท่านไปหลอยเที่ยวที่ไหน สวัสดีครับ